เริ่มเลยครับวันแรกกับงานที่ทุกคนรอคอยเชฟชวนชิมออนทัวร์ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักมากๆครับกลิ่นอาหารหอมฟุ้งไปทั้งห้างเลยครับใครยังไม่ได้มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตามนะว่าไปดูบรรยากาศในงานกันเลยครับทั้งบูธอาหารที่น่าสนใจไฮไลท์สดๆบนเวทีที่สำคัญ guest วันนี้ก็ต้องบอกว่าพิเศษมากๆครับจะเป็นยังไงเชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้เราอยู่กันที่งานเชฟชวนชิมครับทุกคนที่นี่รวมร้านค้ากว่า 60 ร้านค้าพูดไปไม่เห็นภาพฉะนั้นเดี๋ยวนวันพาทุกคนเดินดูดีกว่าครับไปครับ เริ่มต้นครับถ้ามาเมืองเหนือแล้วกลัวว่าจะไม่มีอาหารทะเลนะไม่ต้องห่วงครับโอ้โหทุกคนดูอาหารทะเลขออนุญาตนะครับ นี่โอ้โห ต้องห้ามพลาด จุ้งใส่บึ้มบึ้ม ขาหมูครับทุกคนใครอยากจะเพิ่มคอลลาเจนมาเลยครับผมแหมน่ากินมาก ของคาวไปแล้วใช่ไหมครับของหวานก็มีนะดี <laughs> ทุกคนดู ไซส์ใหญ่จะเท่าหน้านะว่าอยู่แล้วน่ากินมาก หรือจะเป็นแบบวัตถุดิบก็มีนะครับทุกคนนี่ ซื้อไปปรุงอาหารต่อที่บ้านได้เลยทุกคนนี่ครับ หรือจะเป็นขนมปังเจ้าดังครับนี่คุณแอมไปดูเลยครับ เราอยู่กับอินฟูอีกท่านครับ
เชียงใหม่แชร์ครับผม
เชียงใหม่แชร์ครับดูครับได้แล้วกลับบ้านมั้ง
ถ้าจะล้มละลายครับวันนี้
รีวิวยังไงให้กลับบ้านแบบเต็มไม้เต็มมือขนาดนี้อ่ะบ๊ายบายให้กล้องเลยครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
นี่ ว้า โอเคขอบคุณครับนี่บ๊ายบายกับกล้องนะครับ หรือจะเป็นทางหูลู่ครับทุกคนดู น่ากินไหม ถ้าใครเป็นสายหมูยอก็ต้องที่นี่ ปลาต้มไร้ก้างทุกคนนี่ เขาจะมาเป็นแพ็คนี้เลยนะดู ใครเป็นแบบว่าสายพ่อบ้านเนี่ยซื้อกลับไปทำกับข้าวได้เลย แพ็ค300ด้วยไม่แพงเลย นอกจากของอร่อยๆในงานแล้วเนี่ยบนเวทียังมีกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่เสียงเพลงจากน้องดีเทลครับและที่สำคัญครับ guest พิเศษในวันนี้คือเชฟพลครับหรือคุณพลตันทเสถียรครับเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศดีกว่าครับนี่
จะผัดกับกะทินะครับ เพราะว่ากะทิสดเนี่ยเวลาผัดไปแล้วมันจะมีน้ำมันออกมาเป็นเหมือน เคยเรียนอาหารไทยเขาบอกเขาเรียกว่าขี้โย
และที่สำคัญครับพิธีกรสุดฮาคุณเกลือเป็นต่อครับนี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ งานมีวันนี้ครับ ถึงวันที่ 18 มกราคมนี้ครับ ของกินเยอะบรรยากาศดี ดนตรีก็เพราะเพราะพบกันที่ลานกิจกรรมชั้น G เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ